แต่สายแนนเฮาบ่ทิ้ง
เห็นบ่ครับ
วันฟ้ารุ่งแดงดอกอายไม่มองที่ข้างหัวบ้าน บ่มีคำว่า นอกจากรอยยิ้มแทนใจ ไปงานบ่ได้บ่ไม่บ่สน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
วันอายเป็นจมให้น้องจมลงเป็น ลง สองเฮาผูกพันชาวบ้านทุกคนรู้ได้ หากได้เข้าไป หัวใจเจ้าบ่าวมอง พร้อมกินข้าวโพดลาบงัวเงินงามงอ ชาวบ้านเงินของน้อง น้องไอ้คนหัวใจคน ดู อยู่ดีเด้อน้องบ่ต้องยานไอ้ไปทั้งที ไอ้คนหากินบ่กล้าไปกินเหล้าขาวลาบงัวส่งยิ้มข้างรั้วก่อนตกตัวน้อง รอยยิ้มของอายแผ่นป้ายผู้แก่ จากได้ เธอ กระเป๋าเจ้าสาวสุขใจ คุณนายก็ชมที่ได้จงแขนไว้น้องได้ แต่คืนคำว่าทำใจ ได้เพียงส่งยิ้ม
เอามาแล้วมาแล้ว เอาต้องวนเที่ยนึง
น้ำตาผู้ชายก็ไหล มาเป็นทาง
เห็นเบิดบ่
ได้แต่ดวงตา
เยอะทำเห็นบ่
คนผิดอะไร
อ่ะ เห็นอยู่
เธอช่างใจร้ายเธอทำได้ยัง
เอาฝากไว้ก็ได้เอาฝากไว้ก็ได้
ไง ใจก็ยังเป็นตะลึงทุกกัน
เบิ่งยาก ยังก็สมน้ำหน้า เบิ่งยากเบิ่งยาก อ๋อ
สวรรค์มีตาฟ้าคนหัว
ว่าอย่างนี้เราสมน้ำหน้านี่
ดี
จะล่อนดีๆนี่
เปิดประตูนรกรับคนเลวทั้งสอง
คนเฮานี่
อยากจะเชื่อใจมันไม่ส
มักซ้ำเติมกันเนาะ มันบ่แม่นไอ้แค่ถามไทยกันก็คือแค่ถามมึงว่า
เปิดประตูนรกเธอ
ถามให้กันนี่มัน
น้องสองใจ
หน้าตามันบ่แบบว่าเอาสิ
เออ
แบบว่าเออถามถามว่าตอกย้ำ ผมไม่ตอกย้ำให้เลย เพราะว่าผมได้ยินข่าววางสันเนาะผมเลยบอก
ฟังมือเศร้ามันบ่ได้เฮ็ดนี่ ฟังเลยฟังเลยฟังเลยจัดการเลย ไอ้สันนี่นี่ สันนี่นี่ไง ตั้งหา หาทุ่ม
เครื่องต้มครับเหมือนแม่นบ่เลย
ข้างหมอข้างหมอเลยป้า เอาไปใส่ต้มเลย ต้มแล้วมาซอย มีอะไรวะอะไร ลวกอะไร
ยังไม่เท่า ไม่เท่าอ่ะ
พอมีนั่นนะครับ เจ้าจะดูอย่าง
ว่ามีไงไง ว่าเดียวกัน สมควร สมควร ควร ควร ควรไม่เท่าเอิ้น ไม่เท่าเอิ้น แค่ที่เอิ้นแค่ที่เอิ้นลูกเคยได้พูดพูดนะ ไม่ได้ใจเนาะหันมืออย่าขวางแม่ใครเนาะ พูดไม่เท่าเอิญนี่ ยี่แปดนี่ควรมาแล้ว นี่ เอาควรได้อีก เอาอีกแล้ว ควร ควรได้อีกเนาะ ว่าน่ะควรน่ะบ่ หันเอานิ้วมืออย่าขวางในใครเนาะ ไม่เท่ากัว
ใส่ใส่ใส่กระมังเลยบ่ พอคั่วใส่แล้วพูดพูด ว่ามี
มีพร้อมสับทรัพย์สินเงินตรา
เอาข้าว
งอป่าบ้าใบ ยังไงจะมาสู่อา
หัวใจไม่แพ้หรอกนะ
อายก็ฮักจริง พูดมากล้ำมีไหมล่ะ
มันอยู่กับผู้อ่านเนี่ย ผู้อ่านสิแปลจะได้กะ
อะไร ปากร้ายเหมือนนางเสือดาว
คืนมาทำ นางเสือดาวสกัดให้ดู
ผู้หรือ
ลองดูถ้าพี่อยากรู้
หอมหน่อย
ดู
รจนาจ๋า ไอ้ฮักรจนาอีหลีได้เดี๋ยวนี้ หักอีหลีเด้ บ่ได้ว่าเล่นเด้อน้องหลา งอป่าบ้าใบ ยังไงจะมาสู่อา
ร่างกายหัวใจไม่แพ้หรอกนะ
ไอ้ก็ฮักจริง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พูดมากกลางดีไหมล่ะ
ก็ลอง
เยอะๆบ่
ถ้าพี่อยากตาย
ผู้หญิง
ศิษย์รุ่นน้องอย่าว่าเยอะๆศิษย์รุ่นพี่
อะไร ปากร้ายเหมือนนางสี
บ่ได้ย่อย้ายเอารถเต้นไหม
ดา
มันมีความสุขเกินไป เกินหน้าตารุ่นพี่
น้อง น้องวันไรวัน
ผู้หรือ
น้องเลยดีใจ
หอมหน่อย
แต่น้องเศร้าอ่ะถ้าน้องเศร้าไอ้ก็ว่าน้องเศร้า
อย่าให้เกินอาย
บ่น้องน้องน้องบ่คือไอ้หรอก
เออ โอ้ไป ที่ไผที่มันหรอก ครับปอ ครับ เอาไปวัด อ่าเอาโทรมา ไอ้แก้ว ผู้หมวด
พูดแก้วแก้วไปเจอแก้วไปเจอ
อ้าวอ้าวอ้าว
เอานมโคโยตาครับนมโคโยตา
ลิ้นลิ้นเรา
เดี๋ยวได้เพื่อน น้องกินน้องมีความสุขความทายมีความสุขกัน แต่ว่า ไอ้ผิดที่นี่ ผิดหยังผิด